ลักษณะการ
เดี๋ยวจะนัดกรุงเทพมา
ทำไม
ทำ
ตามไปดู
ขาเทียมเนี่ยของรูปแบบตามมูลนิธิขาเทียม ของเชียงใหม่เนี่ยเขาก็จะใช้วิธีที่ไม่เหมือนกับที่อื่น คือที่อื่นเนี่ยบางแบบเดิมเนี่ยคือเขาจะหล่อเบ้าด้วยการใช้ปูนปลาสเตอร์นะคะแต่ว่าของมูลนิธิขาเทียมเนี่ยเขาก็จะหล่อเบ้าด้วยเบ้าโฟมแล้วหลังจากนั้นเราก็จะเททรายแล้วก็ได้มาเป็นหุ่นทราย ซึ่งทรายที่เอามาใช้เนี่ยก็เป็นความภาคภูมิใจของคนตรังเนาะที่มูลนิธิขาเทียมเขามาเลือกใช้ทรายจากหาดเจ้าไหมของตรังนะครับสาเหตุที่เลือกเพราะว่าลักษณะทรายที่หาดเจ้าไหมเนี่ยเขาดูแล้วเขาพบว่ามันมีลักษณะค่อนข้างกลม แล้วก็มีคมเนี่ยน้อยกว่าทรายจากที่อื่นนะครับเวลาที่มาขึ้นเบ้าทรายเนี่ยขึ้นเบ้าแล้วก็ได้เป็นหุ่นทรายเนี่ยทรายมันก็จะเกาะกันแน่นเพราะฉะนั้นพื้นที่ว่างระหว่างเม็ดทรายมันก็จะน้อยอะครับนะแล้วก็ช่วยลดในเรื่องของคมที่จะมาทำอันตรายกับตัวผิวหนังคนไข้ด้วยนะครับก็ที่อื่นเวลาเขาจะใช้เขาก็จะมาเอารถมาขนทรายจากที่
โอ้
หาดเจ้าไหมไป แล้วก็เอาไปใช้ทั่วประเทศเลย
ครับ ครับขอบคุณครับ